สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับสิพามาเบิ่งรังนกเขาชวาเลยครับ เฮ็ดรังอยู่กกบักม่วงหน้าบ้านครับ นี่ครับ หมอบอยู่เด้อครับเนี่ย นี่รังเก่ามันจะอยู่ต่ำๆครับ ม่วงก็กำลังหน่วยงามๆครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกรังหนึ่งนะครับรังนกเขาชวา ผมกับหัวก็เห็นไข่ได้สองไข่ละ เฮ็ดรังอยู่เทิงถุงถ่านครับ ไข่สองหน่วยครับย่างมาพ้อว่างหั้นนี่ สุดยอดเลยครับ หัวแต่เคยพ้อครับเฮ็ดรังอยู่ต่ำต่ำ พอย่างมาพ้อแม่มันก็บินหนีไปเลยครับ เฮ็ดด้วยหญ้านะครับ เอาพวกหญ้ารากหญ้ามาเฮ็ด แปลกครับ โอ้ เดี๋ยวจิพามาติดตามเรื่อยๆเด้อครับรังรังนี้ คอยเบิ่งเด้อครับว่ามันจิเบาะบ่ได้ลูกบ่ครับ นกเขาชวาอย่างหลายครับแถวนี้ บ้านพอดีมันเป็นต้นไม้หลายครับ เป็นป่าเก่า นี่ครับหม้องนอนมันเนี่ยคู่หนึ่งครับ เขาชวา นอนอยู่ต้นตะขบ นี่ครับ ยามนั้นก็ร้องอยู่นี่แหละครับ หลายครับหลายสุดยอดเลยครับอยู่นี่ ก็แม่นครับ นี่ข้ามเป็นวัด เดี๋ยวต่อไปต้องได้ซื้ออาหารมาโรยใส่กระจาดไว้ ให้นกมากิน สิได้แพร่พันธุ์หลายหลาย ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับว่ารังที่มันไข่อยู่ถุงถ่านว่ามันจิเบาะบ่